ครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกลต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ กับสุหมองสุบอนแหละครับเนาะสุเกียสุมุมกับมาพบมาพ้อกันคือแล้วครับกับบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมาค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ เอามื้อนี้มีแนวกินมาฝากพี่ตัวน้องก็คือใส่คือเก่าแหละพี่น้องลวกไส้อ่อนหมูเด้อพี่น้องเด้อกับ กระเพาะกับไข่หลังหน่วยหนึงหน่วยหนึงเขาให้มาหน่วยหนึงพี่น้องเอาอยู่อะไรอย่าห่างลุยเลยพี่น้องเนาะ ลุยพี่น้อง กะจี้เลยพี่น้องเด้อกับไข่หลังเขาเนี่ยแหละมาแก้วแฟนต่ำให้คือเก่าแล้วครับ มาพี่น้องมา จัดไปห้องบัดนี้ คำตาสวดไปเลยนะพี่น้องเนาะ แก้วส้ม กระเพาะกระแสบด้วยพี่น้องเด้อ กระเพาะเพิ่น ใส่อ่อนพี่น้อง โอ้แก้วบ่าวแดกก็สมจังมื้อนี้พี่น้อง บ่าวก็บ่ได้ซิมมาซะ ผักกับ หมากมะละ ตัวน้อยมื้อนี้เป็นว่ากระเพาะกับบ่ใหญ่ บรรยากาศยามแลงดีๆ พี่น้องเด้อ ลมอยากวีวีมาแล้ว อยากหนาวแล้ว กระเพาะกรอบดีพี่น้อง บ่ขมเลยพี่น้องเด้อ โอ้ย แมงวันตัวนี้แหม บ่ได้ว่าแกมมันบ่เผ็ดปานใดพี่น้อง มันเผ็ดมันจะแซ่บอยู่ มดกัดพี่น้อง ว่าสิมาย่างเลยพี่น้องเด้อ บ่ได้ย่างซะ มันค่ำเลยพี่น้อง ส่วนสิได้ย่าง ส่วนสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะ กรอบดีซะ มันเป็นกับแกล้มก็ดีคักไว้พี่น้อง ผมว่า กรอบดีขนาด กระเพาะกรอบดีพี่น้อง มันบ่เหนียว แต่อ้วนกับมันๆ ซะ กระเพาะเนี่ยกรอบดี ยังสามตอนพี่น้อง บืน ซื้อมาโลนึงนะพี่น้อง แล้วตอนซื้อมา โอ้ คักพี่น้อง ตอนสุดท้าย ท้ายสุด ท้ายสุดพี่น้อง โอ้ คำนี่ ประกาศสุดแห้งพี่น้อง แจ่วส้ม ผมปิด แซ่บพี่น้อง แซ่บอยู่ แจ่วอยากส้มนิดหน่อย <coughs> โอ้ สุดยอดพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง มื้อนี้ไส้หมูก็ได้ ลวกจิ้มแจ่วเนาะเพิ่งเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมมาได้ก็ขอโทษขออภัยได้เพิ่งเด้อ มื้อนี้ต้องไปละ ไปก่อนพี่น้องเด้อ มื้ออื่นมื้อฮื้อจังพบจังพ้อกันใหม่ เอา มื้อนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ